ใจเย็นกันดิ ใจต้องฟิตเลย
เอาฟิตเลยแป๊บเดียวเย็นแล้ว
เอาเว้ย ลงละรวบรวบเลยไม่ต้องให้ต่อย เข้ารวบแม่งเลยเฮียเฮียแขกรวบรวบล่างนะ รวบเอว เออรวบเอวดิวันนี้เขาต่อยไอ้สัตว์เอ้ย
ได้หมด
รวบลูกเอ้ย
ได้หมด
แต่เนี้ยจะหวานหน่อย
เออรวบแทงเออ
เอามาเร็วลอง ตามก่อนใหญ่
สามหกเลยไปตรง
บวกดิบวกเลย
ดี
สี่
ส้มตำขายดี
นี่ สาม
เออว่าสามเนี่ย
ก๊กสองผมเหมา
คนเดียว
บวกแหมหน้าบวกใส่เลยเนี่ยบวกหมัดเลย เนี่ยบวกเลยเนี่ยทิ้งขวาแม่งเลย จะหล่นได้ยังไงวะ เออเออยังไงบวกนี่เออบวกล่างเออ เตะ ดิบ เตะเออลงไปลงไปลงไปเออเออ
ดูแต่น้อง
ลงไปลงไปเออลงไป
ไม่ต้องดู
เออลงไป
แล้วก็
เออเตะไว้เตะไว้
แล้วมือไม้เขาจะเก่งไป
ดักศอกเออ
เออมือไม้ก็จะเก่ง
กิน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 
ถึกเออลงไปเออเนี่ยลูกเนี่ย เออลงไป รวบแบบนี้ไม่มีทีต่อยเนี่ยเรียบร้อย เออลงอย่างเงี้ยลูกเออน่ะไอ้ตูดแม่งเลย อย่าหาตัวกู อีเวน อ้าวโอ้โห อ้าว
ถ้าเชียร์
ไอ้บ้าไอ้บ้าโอ้โหชนะเขารอบเลยไอ้เหี้ยชนะเอาดิเอาลูกลงไปลงไป ลงไปดักดักดักบวกแม่งเลย ตัวโปรดเลยตัวนี้ตัวเก่งเขียวไว้รอบแรกแล้วตั้งแต่ก่อนต่อยมวยได้ยิน ดักไว้ปักโอ้โห ปักโอ้โห มาบวกไปเลย
โดนโดน
เอาเนี่ย
โดนโดน
เหี้ยมากมันมันจริงนะนี่ดูดิดูดิไอ้เหี้ยตายอ่ะ
ตาเขารู้หมดแล้ว
นั่นน่ะมันยงมันยางกันจืดกระจายมาดูดิมันจะอยู่ได้ยังไงเหี้ยเราเท้าไปตรงเม็ดโอ้ยจะตายจะขายมันยาง
คลายมันยางเลยเว้ย
ตอนเต็มปักปักอ่ะโอ้ย
เชียร์ข้างน้ำเงินนี่แหละ
คลายฟันยางแล้วเอาพักเลย
รู้ว่าน้ำเงินกินน้ำเงิน
ถ้าแต่มันหายใจไม่ได้ไม่ดีนะ
กูได้หายใจแต่มึงไม่มีแรงมาเดิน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 มา
แดงหายใจไม่ดีแล้ว เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเถอะต่อยมาเถอะปักไว้ปักไว้ลูกปักไว้ สบายสบายเออ เออเข้ารอบไปชิงเฮ้ยและแชมป์ด้วยนี่วันมีโชคเนี่ยแชมป์เลยแทงแชมป์เลย ยอด
ถึงมันจะชนะก็